พระเศียรใหญ่เหรียญหนึ่งนะครับอยู่นี่ครับ สำหรับสองเหรียญคือพระเศียรเล็กครับท่าน เพราะว่า เป็นหนึ่งติดหนึ่งติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับทั้งสามเหรียญนั่นแหละครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน ดู พระเศียรใหญ่สององค์นี้ครับท่าน นี่ครับ พระเศียรเล็ก เหรียญนี้นะครับท่าน สวยงามมากนะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างครับมันก็เลยเป็น อย่างนี้ไปครับแบบว่า มันสมบูรณ์แบบนะครับถ้าสมบูรณ์หรือไม่เราก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ยที่ด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาเบื้องหน้าพระองค์ท่านเนี่ย แล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับมันจะสวยงามตรงนี้แหละครับ ดู นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่านนี่แหละครับ ส่วนด้านหลังของท่านคือรัชกาลที่เก้าครับนี่ครับสวยงามนะครับเหรียญแบบนี้ ไม่ธรรมดานะครับน่าเก็บสะสมนะครับแบบนี้คิดว่า เพราะว่าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับท่านสำหรับสามเหรียญนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับดูขอบเฟืองครับใสวิ้งเลยครับเนี่ย โอเคครับคมชัดเจ๋วเลยครับขอบเฟืองนะครับเนี่ย นี่ครับ โอเคนะครับน่าเก็บสะสมมีบูบูบี้บี้นะครับยังไม่ทำการล้างหรอกครับแต่เห็นชัดเจน แต่ถ้าทำการล้างแล้วมันจะน่าดูหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้นะครับเนี่ยสำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังของพระองค์ท่านครับประเทศไทยครับแล้วก็ ประเทศไทยอักษรเบลสี่ตัวครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ สิบ บาทแล้วก็สิบครับท่านเหรียญนี้ติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ ติดอยู่อันดับ โอ้ดูตรงกลางก่อนครับ เนี่ยตรงข้ามคือ วัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยนี่ครับวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ เป็นโลหะสองสีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทสามเหรียญนี้นะครับเท่ากันหมดนะครับ นี่แหละครับ เป็นเหรียญที่ออกการอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ผลิตที่เท่าไหร่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ แล้วก็ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ด้วย อันดับที่แปดครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เหรียญนี้ครับ ผลิตที่ สองล้านหกหมื่นเหรียญครับท่าน ผลิตที่สองล้านหกหมื่นเหรียญเองครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน ไม่ถึงกับเยอะนะครับแต่ ตอนนี้ ผมได้มาแค่สองเหรียญครับนี่วันนี้ครับเหรียญนี้แหละครับได้วันนี้ครับ แต่นอกนั้น ไม่มีครับ คือหายากมากเลยช่วงนี้ครับ ตอนนี้ เหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กเนี่ยผมแทบจะไม่ได้จับด้วยซ้ำครับแต่ละวันนะครับทุกวันนี้ครับมันหายากกว่าเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนยอมรับว่าโอเคพอหาได้อยู่แต่ไม่เคยคิดว่าจะเก็บแต่มาตอนนี้แล้ว เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ เหรียญเยอะนะครับผ่านไปแล้วครับเหรียญแรกครับมาดูเหรียญที่สองครับนี่สวยงามนะครับเหรียญนี้พระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับพระเศียรใหญ่นะครับ ตัวหนังสือก็ชัดเจนให้เห็นอยู่นะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนเบื้องหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่านนี่เราก็มาดูบรมรูปของพระองค์ท่านนี่ครับ สวยงามอย่างไม่มีที่ติเลยนะครับเนี่ย สวยงามอย่างไม่มีที่ติเลยครับโอเคนะครับ ดูขอบวงเหรียญ ขอบเฟืองสลับเรียบครับอืมยิ่งสวยงามมากเลยครับพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย น้ำหนักก็เท่ากันนั่นแหละครับ แต่ความบาง ความหนาของกล้องก็เท่ากันอีกนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละครับ ดูนะครับสวยงามนะเนี่ยขอบเฟืองครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ วัดอรุณราชวรารามอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ย แล้วก็ประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน ด้านล่างคือสิบ บาทแล้วก็สิบครับเหรียญนี้นี่โอเคนะครับ เหมือนกับ ดูคร่าวๆอย่างนี้ครับ เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นออกมา ให้ได้เลยนะครับแบบนี้ครับนี่ครับดูดีๆตรงนี้ครับ เหมือนจะล้นออกมาอย่างนี้แล้วครับแต่ไม่ได้ล้นหรอกครับ เพราะว่า มันยังมีรอยขอบที่จะขูดไว้ขีดไว้อยู่นี่ครับตรงวงกลางนี่ครับวงวงมานี่นะครับข้างล่างนี่นะครับนี่นะครับที่ติดกับนิกเกิลนี่นะครับ โอเคนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ดูก่อนนะครับ ติดอยู่อันดับที่เก้าครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ผลิตที่สามแสน สามล้านเหรียญพอดีครับท่านผลิตที่สามล้านเหรียญพอดีสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เหรียญนี้นะครับ ติด ผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญครับไม่เยอะไม่มากไม่น้อยครับพอดิบพอดีครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมเจอแล้วครับ เจอมาเรื่อยๆภายในเดือนเดียวผมเจอสิบ สิบสองเหรียญเลยครับนี่ครับอยู่ในนี้นะครับสิบสองเหรียญเลยครับพระเศียรใหญ่ครับ มีแต่พระเศียรใหญ่ทั้งนั้นแหละครับเนี่ยอยู่ในมือผมนี่นะครับนี่ครับเอาให้ดูคร่าวๆเองนะครับแต่ว่าถ้าเอายกขึ้นมาหยิบหมดมันไม่ไหวครับมีแต่พระเศียรใหญ่ครับ นี่ครับพระเศียรใหญ่แบบนี้แหละผมเจอครับ พูดง่ายๆก็คือปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้มันตอนนี้หาง่ายอยู่นะครับ ราคา ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ เอาแน่นอนไม่ได้เพราะว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ เพราะว่า มันหาง่ายครับพูดตรงๆเลยเพราะหาเจอง่ายอยู่ทุกวันนี้นะครับ นักสะสมเขาก็ยังต้องการอยู่นะครับ แต่เขาต้องการเยอะครับ ไอเหรียญสองเหรียญเขาไม่ต้องการครับ เขาต้องการเยอะกว่านั้นครับ เป็นร้อยเหรียญเลยนะครับเขาถึงได้รับซื้อครับสำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันเอ้ยเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญที่สามครับเนี่ย โอ้โหเหรียญนี้ครับ สวยงามมากครับเนี่ย โอเคครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าตามเคยนั่นแหละครับท่าน ดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับสวยงามครับ นี่คืออันดับที่สิบอันดับสุดท้ายครับท่าน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเหรียญนี้นะครับ ได้เมื่อวานแล้วครับ ส่วนเหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบไปสี่สิบสอง ได้วันนี้นะครับ แต่ผมยังไม่มารีวิวหรอก เอาเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบมารีวิวก่อนครับนี่ สวยงามมากนะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อย สี่สิบครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ผลิตอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเหรียญหกร้อยเหรียญนะครับท่าน สองห้าสี่ศูนย์เนี่ยผลิตที่เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน ไม่ธรรมดานะครับ ราคาเริ่มมาครับสำหรับเหรียญนี้ เพราะ บอกตรงๆว่าถึงผลิตเยอะ ตั้งเก้าล้านแต่คิดว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ เวลานี้ มันเป็น เวลาที่เราจะเริ่มจะหาเก็บกันจริงๆจังสักทีแล้วครับท่าน เพราะกองกษาปณ์ เน้นออกมาแล้วว่าต้องเก็บให้ได้ภายใน อีกห้าปีข้างนี้ต้องให้หมด ถ้าไม่หมดคือยกเลิกการใช้ทันทีนะครับ